ร้าน Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare สาม และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะผมจะมา พูดในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับใน meta นี้นะครับว่ามันยังไงเนาะแล้วก็หลักๆของคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะแนวแนะนำนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับในการที่จะ หาปืนเล่นนะครับใครที่เบื่อ meta เดิมๆหรือว่ารู้สึกว่าเป็นผู้เล่นในระดับสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแข่งหรือ top rank ทั้งหลายที่เก่งๆโกงๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่คลิปนี้นะครับแล้วก็เหมือนจะหรือไม่ก็จะเป็นผู้เล่นธรรมดาไต่ rank ทั่วไปเล่นเอาสนุกเล่นเอาฮานะครับหรือคุณผู้ชมที่เล่นใหม่นะครับเป็นมือใหม่เกมนี้เลยเพิ่งมาลองเพิ่งมาจับได้ไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่วันไม่กี่เดือนนะครับเรียกได้ว่าคลิปเนี้ย ผมว่าค่อนข้างสำคัญแล้วกันเช่นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะงงว่าโอ๊ยไอ้ปืนมันเยอะมากแล้วปืนไหนมันดีมันเข้ามือเราล่ะ ถ้าตอบตรงๆง่ายๆเลยคือลองแม่งทุกปืนนะครับเจออันไหนชอบก็เล่นนะครับอันนี้ก็คือสาระคลิปนี้ประมาณนี้เลยคือถ้าคุณผู้ชมเข้าใจคำพูดผมสั้นๆนะครับไม่ต้องการคำอธิบายเพิ่มไม่ต้องการให้ผมแพร่มมากๆนะครับปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ผมบอกว่า ผมก็จะมาขยายความนั่นแหละนะครับว่าเฮ้ยถ้าต้องการปืนเนี้ยปะลองปืนนี้ดูไหมผมก็จะแนะนำให้เบื้องต้นสามปืนสองปืนสามปืนในแต่ละรูปแบบในแต่ละสไตล์การเล่นที่ผมลองเล่นมานะครับไม่ว่าจะเป็นสายบุกสายแคมป์นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนที่อืดปืนที่ไวปืนที่คล่องตัวสูงปืนที่แรงปืนที่ damage กลางๆหรือ damage เบาๆแต่เด่นเรื่องอื่นอะไรเงี้ยผมจะพยายามมาอธิบายให้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหานะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขายร้านเติม ซี พี นะครับแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ในตอนนี้นะครับก็ยังมีอยู่นะครับเป็นกระดานปืนที่ผมชอบนะผมชอบดีไซน์ปืนแล้วก็ไปลองไปเล่นลูกซองมาแล้วมันก็ดีเล่นง่ายอยู่นะครับแต่ผมไม่รู้ว่า patch หน้านี่จะยังไงนะครับถ้าปืนอันไหนที่ผมไม่โอเคหรือว่าผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ว่าซื้อแล้วมันจะคุ้มค่าเล่นได้หลายซีซั่นเนี่ยผมก็เอาไว้ซื้อตอนมาวนกลับมารอบสองนะครับเช่นพวกฟาวันพวกอะไรเงี้ยเนาะผมก็ซื้อตอนมาวนรอบสองนะครับเดี๋ยวโอเดนแดงวนมาผมก็ว่าจะซื้ออยู่นะครับโอเดน skin Mythic นะครับเนาะใครที่แบบว่าเอ้ยมีงบจัดได้กระบอกเดียวเนี่ยถ้าไม่ได้ใจร้อนอะไรร้อนอะรอดู patch หน้าก่อนเช่นปืนใหม่หรือปืนที่ฮิตๆกันในกระแสตอนนี้นะครับรอดูสักซีซั่นหนึ่งถ้าซีซั่นหนึ่งมันยังเล่นได้อยู่ซื้อเลยได้ครับนะแต่ถ้ารอไม่ไหวนะครับเงินมันเหลือจัดได้เลยนะครับแล้วก็เติมกับร้าน Richman Shop เหมือนเดิมนะครับเนาะ skin Phoenix ปืนนี้นะครับแจ็คสิบสองนะครับ เจ เค สิบสอง Rising Ash นะครับนะอ่านถูกป่ะไม่รู้นะครับไอ้คำหลังนะครับ skin นี้เป็น skin นกฟีนิกซ์ที่ผมมองว่าสวยมากยิงง่ายแล้วเวลายิงแล้วเหมือนจะโกงๆนะเวลาเล่นปืน Mythic นะครับแทบทุกปืนนะเหมือนจะยิงง่ายขึ้นยิงตายไวขึ้นอันนี้ผมคิดไปเองนะแต่เอาจริงไม่ได้บวก stack ไม่ได้บวก damage ไม่ได้บวกอะไรให้มันโกงกับชาวบ้านเขานะครับปืนธรรมดาก็ยิงแตกเหมือนกันนะครับอย่าไปคิดมากนะครับเล่นตามงบตามกำลังของเราดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นปืนที่สวยนะครับ มี combo นะครับ สอง คิว สี่ คิว หก คิว นะครับเนาะแล้วก็ แปด คิว เนี่ยเป็นร่างอ่าเป็นฟอร์มของปืนโดยสมบูรณ์ มีทั้งไฟฟินิกซ์มีทั้งอะไรเห็นแบบ เห็นเป็นตัวนกฟินิกซ์เลยอ่ะเออสวยมากผมชอบมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มาแล้วก็คือรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการกดแค่สามทีนะครับ ก็คือเข็มฉีดยาเป็น เอ่อเอาเหมือนจะเป็น คล้ายๆเกล็ดนกฟินิกซ์นะครับอ่าขนขนขนนกฟินิกซ์แล้วกันนะมีไฟพุ่งออกมา เดี๋ยวจะลองไปเล่นในคลิปข้างหน้านะครับ คลิปต่อไปที่ผมมาเล่นปืนแล้วผมจะเอาเข็มฉีดยาตัวนี้ไปใช้ แล้วก็รอติดตามกันนะครับว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงเลยถ้าใครได้และใครสุ่มมาแล้วก็รีวิวหน่อยว่าสวยไหมเมื่อเทียบกับเข็มฉีดยา Legend ในกระดานของปืน ซี เอ็กซ์ ไนน์ Mystic นะครับ ลองมา Comment บอกกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ หลักๆของผมในวันนี้ก็คือจะเน้นการช่วยหาปืนสำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับเนาะ ก็คือหลักๆเนี่ยมันจะมีปืนที่เราเล่นกันบ่อยๆนะครับสามสายนะครับบ่อยๆนะปืนที่เป็นปืนปกตินะครับ Assault Rifle นะครับแล้วก็ เอส เอ็ม จี แล้วก็ แอล เอ็ม จี นะครับจะมีประมาณนี้ครับประมาณนี้จริงๆนะครับแล้วก็ที่รองลงมานะครับจะเป็นปืนเฉพาะทางหน่อยที่อาศัย skill ส่วนตัวค่อนข้างสูงก็คือ ที่เยอะจัดๆเลยก็น่าจะเป็น snipe กับลูกซองครับเนี่ย sniper นะครับแล้วก็ shotgun นะครับพวกเนี้ยจะอาศัย skill ส่วนตัวค่อนข้างสูงอย่างที่ผมบอกครับมันมั่วไม่ได้นะครับมันยิงแบบมั่วๆสุ่มๆไม่ได้นะครับเพราะว่ากระสุนมันไม่ได้เยอะแล้วขนาดนั้นแล้วก็ มันเป็นปืนที่ต้องยิงตัวนะครับนะเรียกว่าสแปมก็ไม่ค่อยคุ้มเนาะถ้าสแปมไปมันก็เปิดจุดแล้วปืนเราอะถ้าเป็นลูกซองมันต้องใกล้อย่างเดียวไกลไม่ได้ถ้าเป็น snipe ต้องไกลอย่างเดียวใกล้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครแบบเล่น snipe แล้วแม่งได้ทุกระยะอันนั้นนะผมยอมนะครับโกงจริงนะครับก็ต้องบอกว่าใช้ skill ส่วนตัวสูงนะครับสำหรับสองปืนทั้ง sniper shotgun นะครับสองวันนี้นะครับส่วน marksman เนี่ยผมให้เป็นอันดับท้ายๆแล้วกันคนเล่นน้อยนะครับแต่ถ้าเจอแม่งคนเล่น เอส เค เอส โกงๆเมื่อไหร่นะ ถึงขั้นในงานแข่งนี่แทบจะแบนกันแทบทุกทัวร์นาเมนต์เลยนะครับก็มันเป็นปืนที่เวอร์มากสแปมแบบพูดตรงๆหยาบๆเลยนะครับขออนุญาตนะเหี้ยมากนะครับแบบว่าถ้าเล่นเป็นเป็นปืนมันโคตรแบบโคตรแบบผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนดาว เอาจริงคนใน rank ก็ไม่ค่อยได้เล่นกันนะครับเพราะว่ามันต้องเคาะเคาะปึ้งปึ้งปึ้งกดย้ำๆมาเนาะคนก็อาจจะชอบแบบปึ้งนัดเดียวตายเหมือน shotgun หรือ sniper นะครับหรือไม่ก็ลูดแป๊บๆตายเหมือน meta พวก Assault Rifle นะครับ เอ อาร์ เนาะ เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี เนาะลูดแป๊บๆตายอะไรนะคนน่าจะชอบกันเล่นง่ายกว่านะครับประมาณนี้นะ แต่ถ้าเจอใครจับ เอ็กซ์ ซี เอส ก็บอกเลยว่า skill ส่วนตัวสูงจริงนะครับ snipe ลูกซองเหมือนกันถ้าเจอคนเก่งๆก็ทำใจนะครับเขาก็ต้องฝึกมาเยอะนะครับไม่โปรแม่งก็เก่งนั่นแหละนะมีสองอย่างนะครับ อย่างแรกครับ Assault Rifle ครับ Assault Rifle เนี่ยผมจะขยายอย่างนี้ก่อน Assault Rifle เนี่ยเป็นการรวมกันนะครับถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือรวมกันระหว่าง เอส เอ็ม จี กับ แอล เอ็ม จี นะครับ เอส เอ็ม จี เด่นในระยะใกล้นะครับ แอล เอ็ม จี เด่นในระยะไกลนะครับแล้วก็ Assault Rifle นะครับหรือปืน เอ อาร์ ก็คือกึ่งกลางนะครับก็คืออาจจะมี ในส่วนของ เอส เอ็ม จี ครึ่งหนึ่ง นะครับมี แอล เอ็ม จี ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็หาจุดกึ่งกลางก็คือมันเกิดมาเป็น Assault Rifle ก็คือนี่แหละครับลุกได้รับได้ยิงบุกได้ยิงรับได้นะครับเนาะ ความไวความ damage อะไรเฉลี่ยแทบทุกปืนเนี่ยผมมองว่าเป็นปืนที่สมดุลเล่นง่ายมือใหม่จะหัดเล่นสักปืนหนึ่งเนี่ย เล่นปืน เอ อาร์ เนี่ยตระกูลเนี้ยตระกูล เอ อาร์ เนี่ยผมว่าหาสักปืนหนึ่งแล้วลองเล่นไล่ๆไปทุกกระบอกครับไม่ต้องฟังผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่แค่อยากให้ดูแนวทางจริงนะครับ เอ อาร์ เป็นปืนที่เรียกว่าโดยต้นกำเนิดนะครับไม่นับ meta หรือไม่นับปืนที่มันแบบเฉพาะทางเนาะอาจจะแรงอาจจะไวอาจจะกระสุนเยอะอะไรบลาบลาบลานะครับ พื้นฐานเขาเป็นปืนที่สมดุลครับนะรวมระหว่างใกล้ก็ได้กลางก็ดีใกล้ก็ยิ่งยิงได้ใหญ่เลยนะครับประมาณนี้ เนาะอันนี้คือจะอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับต่อมาครับเป็น เอส เอ็ม จี แล้วกัน เอส เอ็ม จี เนี่ยเป็นปืนอย่างที่บอกครับ Submachine Gun เป็นปืนกลเบานะครับนะเรียกได้ว่า เอส เอ็ม จี เนี่ยเป็นปืนกลเล็กนะครับที่อาศัยการคล่องตัวนะครับจบศัตรูได้ไวฆ่าศัตรูได้ไวก็คือพูดง่ายๆคือวิ่งไวซูมไวแล้วก็ลั่นไวนะครับอันนี้คือจุดเด่นละส่วนเรื่อง damage เนี่ยแล้วแต่กระบอกนะครับแต่จุดเด่นของ เอส เอ็ม จี เลยคือบุกประชิดตัวนะครับเล่นในระยะใกล้แบบระยะใกล้เนี่ยจะเหมาะกับเขานะครับก็พวกลูกซอง เอส เอ็ม จี ระยะใกล้แม่ง god อยู่แล้วนะครับแล้วก็ระยะกลางนี่ก็จะเป็นระยะหากินบ้างเล็กน้อยแล้วแต่ปืนแล้วแต่กระบอกนะครับแต่เด่นจริงๆเลยคือจะเด่นในเรื่องของการบุกที่ว่องไวรวดเร็วนะครับถ้าสไตล์ใครเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบในการ ชิงพื้นที่แยกพื้นที่เป็นตัวเปิดไฟเข้าก่อนยิงก่อนอยากไปไวๆอยากแบบได้ปืนที่วิ่งไวกดซูมปุ๊บติดปั๊บลากปุ๊บติดปั๊บติดมือแบบไม่หนืดไม่หน่วงนะครับ เอส เอ็ม จี แทบทุกกระบอกนะครับเนาะที่แบบอะไรเงี้ยพื้นฐานค่อนข้างจะคล่องตัวสูงไวหมดนะครับแต่ damage ก็แล้วแต่ละบอกแล้วแต่กระบอกนะครับแต่ถ้าเล่นปืน meta เอส เอ็ม จี มันก็ไม่มีผลอะนะครับก็คือมันไวด้วยอะไรด้วยมันมันเป็นทุกอย่างครับมันทำได้ทุกอย่างนะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ เอส เอ็ม จี นะครับก็คือเด่นในการเล่นระยะประชิดแล้วก็การบุกที่รวดเร็วนะครับ scope ติดมือนะครับกดปุ๊บซูมปั๊บนะครับยิงปุ๊บโอ้โหแบบไวรูดไวนะครับแต่ก็จะกากในระยะกลางระยะกลางกึ่งกึ่งไกลหรือไม่ระยะไกลไปเลยเพราะว่าปืนตระกูลนี้ damage จะ drop เยอะเมื่อยิงในระยะ ที่ไกลนะครับพอสมควรเนาะประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเป็นปืน แอล เอ็ม จี ครับก็คือ แอล เอ็ม จี เนี่ยจะเป็นปืนที่เรียกว่า เป็นการยิงในระยะไกลนะครับเป็นการยิงที่ดีมากเด่นมากนะครับเป็นปืนที่ยิงระยะไกลเหมาะมากเพราะว่าส่วนมากพื้นฐานเนี่ย damage เขาจะแรงครับ นะอย่างแรกเลย damage จะแรงเป็นพื้นฐานแบบ basic basic ละ อย่างที่สองครับ การควบคุมเขาจะง่ายครับส่วนมากเนี่ยร้อยละเก้าสิบร้อยละแปดสิบของ แอล เอ็ม จี เกมเรานะ นิ่งหมดทุกปืนครับใช่ครับแล้วก็อะไรคุมง่ายเล่นง่ายนะครับแต่ว่า ข้อเสียหลักๆของ แอล เอ็ม จี เลยคือ มันก็คือมีไม่เหมือน เอส เอ็ม จี ครับก็คือความคล่องตัวความไวการซูมที่ไวการเดินถือปืนวิ่งแล้วมันไวไม่มีนะครับ แอล เอ็ม จี จะอืดนะครับเวลาถือวิ่งแล้วอืดนะครับแล้วเวลากดซูมกดอะไรก็จะมีหน่วงมีช้าบ้างเพราะมันเป็นปืนที่หนักครับแต่ข้อดี แอล เอ็ม จี เลยคือเรื่อง damage เรื่องการระยะการยิงนะครับแล้วก็ความนิ่งครับแล้วก็อย่างหลักๆเลยคือที่ คนเล่นที่เล่นเป็นๆแล้วน่าจะรู้กันก็คือการกระตุกนะครับเวลายิงนะเวลาเราใช้ แอล เอ็ม จี ยิงปืนประเภทอื่นนะครับที่ไม่ใช่ แอล เอ็ม จี ด้วยกันนะ คนที่โดนนะครับตัวจะกระตุกเยอะกว่านะครับเพราะ เรียกว่า เวลา buff เวลาอะไรเงี้ย แล้วล่าสุดเนี่ย แอล เอ็ม จี ทุกกระบอกก็ทำให้กระตุกน้อยลงด้วยเวลาเราโดนสวนมาเวลาเราถือ แอล เอ็ม จี ยิงเขาแล้วเขาสวนเรามาเราจะตัวกระตุกน้อยลงตัวกระตุกก็คืออธิบายง่ายๆเวลาเราโดนยิงแล้วตัวกระตุกอะครับถ้าเล่นสไน sniper scope ก็จะ error จะเหิน scope เหินไปเลยแล้วก็ถ้าโดนยิงแล้วตัวกระตุกเนี่ยตัวเราจะเดินไม่ค่อยออกจะหนืดเหมือนติด slow เลยนะครับแล้วก็แอนิเมชันเวลาจะปาระเบิดจะควักปืนจะซูมปืนเนี่ยจะติดติดดับดับจะติดติดขัดขัดนะครับจะโดนเหมือนโดนขัดอ่ะเออประมาณนั้นนะครับแต่ไม่ใช่แบบแนว stun อะไรกันไม่ใช่นะครับมันแบบกึ่งกึ่งก้ำกึ่งนะครับอันนี้คืออธิบายให้เห็นภาพง่ายนะ แอล เอ็ม จี จะเด่นประมาณนี้ครับนะยิงแล้วฝั่งตรงข้ามตัวกระตุกค่อนข้างมหาศาลนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยเอ่อ ไอ้สามประเภทเนี้ย ใครเหมาะกับอันไหนล่ะอืม พูดตรงๆเลยคือคนประเภทแรกครับคนประเภทแรกเนี่ยอ่าคุณผู้ชมเนี่ยผมมองว่าถ้าคุณผู้ชมไม่รู้จะเล่นปืนอะไรเนี่ยเริ่ม เอ อาร์ นะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับใช่ครับการหาปืนเล่นเนี่ยเล่น เอ อาร์ ดีที่สุดครับแต่ถ้าใครหาสายเจอแล้วนะครับในปืน เอ อาร์ ผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับ เอ อาร์ นะครับที่ดีๆนะครับผมจะแนะนำ meta ด้วยแล้วก็นอก meta ด้วยแล้วก็ปืนที่ดีแต่ไม่จำเป็นต้อง meta ด้วยนะครับไล่จากซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับ อ่ามาเริ่มที่ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยสมดุลครับเล่นง่ายลั่นโอเคเจ็ดสิบห้านี่ถือว่าไวนะสำหรับ เอ อาร์ แม่นยำหกสิบสองผมดูได้ค่าพลังนะครับเพราะว่าแต่งหรือไม่แต่งมันก็ไม่ได้ต่างฉีกกันอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับค่า stat ทางด้านขวาของจอตอนนี้นะครับ damage เนี่ยโอเคครับเนาะสี่นัดตายนะครับของตัวดีนะครับอัตราการลั่นดีนะครับถือว่าไวด้วยเมื่อเทียบกับ เอ อาร์ โดยเฉลี่ยใน ในกลุ่มของ เอ อาร์ นะครับระยะยิงก็ประมาณกลางๆครับระยะ เอ อาร์ นี่ห้าสิบหรือต่ำกว่าห้าสิบค่อนข้างน้อยแล้วแต่ถ้าห้าสิบบวกๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับควบคุมสี่สิบบวกห้าสิบบวกเนี่ยค่อนข้างดีครับ มันเป็นปืนที่สมดุลครับเล่นง่ายมือใหม่ถ้าไม่รู้จะเล่นปืนอะไร เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด จอบตอบโจทย์มากๆครับ ต่อมาครับผมจะแนะนำเป็นปืนที่แรงนะครับแต่ข้อเสียอาจจะมีอืดบ้างมีอาจจะคล่องตัวอาจจะไม่สูงนะครับก็จะเป็นพวก แอล เค ยี่สิบสี่ นี่เป็น damage แรงครับ ใกล้ๆสามนัดตายด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต่อมาก็เป็น Man-O-War ครับ Man-O-War นี่มีกระสุนไฟด้วยนะครับกระสุนไฟยิงสองนัดนะครับยิงตัวลำตัวสองนัดแล้วปล่อยเลยนะครับเดี๋ยวมันเผาจนตายเองหรือถ้าไม่ใส่กระสุนไฟเป็นปืนที่ยิงสามนัดตายแล้วก็แรงมากๆนะครับนะแต่ว่าก็ถ้าวัดกันผมมองว่า แอล เค น่าจะเล่นง่ายกว่าถ้าเว้นถ้านับกระสุนเดิมๆนะแต่ถ้ากระสุนไฟ Man-O-War ก็ค่อนข้างภาษีจะแรงที่สุดแหละนะครับใน เอ อาร์ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ผมขอเลื่อนดูนะ ดี อาร์ เอช ครับ ดี อาร์ เอช นี่จะเล่นง่ายนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยไม่จำเป็นต้องมี skin นะครับ damage แรงด้วยนะครับแล้วก็อัตราการลั่นที่ดีนะครับมันลั่นแค่ห้าเจ็ดอ่ะไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะครับแล้วก็ การที่ลั่นลั่นน้อยครับอัตราการลั่นไม่ได้สูงไม่ได้ไวนะ โดยพื้นฐานนะปืนมันคุมง่ายเล่นง่ายครับยิงแล้วมันเสถียรยิงแล้วมันแบบมันลูดแบบปึ้ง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 ค่อยๆยิงอ่ะยิงแบบค่อยๆเป็นค่อยไปอ่ะแต่ damage ของมัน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 ไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไปมันปวดหายพืชหายเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับคล่องตัวสูงครับสำหรับ ดี อาร์ เอช นะซูมไวอะไรไวแต่ข้อเสียก็จะมีอ่าในเรื่องของ ระยะที่ไม่สูงมากนะครับแต่ว่าก็ยังก็ยังโอเคอยู่ก็ยังสามารถตายที่เล่นได้สบายๆอยู่แล้วก็ ในเรื่องของอะไรดีล่ะกระสุนน้อยครับนอกนั้นดีหมดทุกอย่างนะครับสำหรับ ดี อาร์ เอช ผมจะไล่แบบว่าเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นปืนที่แบบแนวแรงๆเลยนะแบบยิงเนื้อแตกเลยนะครับแล้วแรงๆอีกอันนึงก็จะเป็นโอเดนนะครับโอเดนปืนนี้เนี่ยสองนัดตายนะครับแต่ข้อเด่นหลักๆเลยคือ damage ครับมีอย่างเดียวเลยเด่นอย่างเดียวเลยคือ damage นะครับข้อเสียก็จะมีแรงดีดที่เยอะนะครับแรงดีดต้องตั้งเยอะนะครับความแม่นยำนี่ก็กลางๆนะครับไม่ดีไม่ดีไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับก็เรียกได้ว่ายังไงดีล่ะ เอ่ออัตราการลั่นก็น้อยนะครับเป็นปืนที่เน้น damage จริงๆอ่ะอาจจะดูช้าไปหน่อยแต่ถ้าเปี้ยงเปี้ยงดับเนี่ยมันก็จบใช่ไหมครับเนาะ ก็อย่างที่บอกครับปืนที่มันลั่นอ่าลั่นช้าๆแต่ว่าแรงเนี่ยก็ยิงให้มันตรงพอนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งปืนใหม่ล่าสุดเลยคือ แอล จี ห้าสิบสาม อันนี้คือจะแรงเลยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับปืนที่เน้นการเป็นปืนสมดุลเป็นปืนที่เหมาะกับการเริ่มต้นนะครับแล้วก็ปืนที่แรงแรงแบบโอ้โหจี้เลยนะครับแล้วก็ปืนที่เล่นได้ทั่วไปนะครับต่อมาผมจะแนะนำปืนที่ค่อนข้างที่จะเข้าขั้น meta และสำหรับสาย เอ อาร์ นะครับ ก็บอกแรกนะครับ ดี อาร์ เอช เนี่ยได้เลยเข้าขั้น meta นะครับแต่ว่ามันก็อยู่ในหมวดปืนแรงเนาะก็ข้ามไปแล้วกันนะครับ แล้วก็โอเดนก็ยังเป็น meta อยู่นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับฟาวันครับฟาวันเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยเห็นใน meta อะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าปืนมัน skin เดิมๆยิงค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้ามี skin แดงเนี่ยโหเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับเนาะใครที่รออยู่ก็ comment ด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมไปจัด skin แดงฟาวันด้วยนะครับเติมผ่านร้าน Richman Shop นะขอแวะขายของหน่อยนะครับ ฟาวันนะครับเป็นปืนที่เรียกว่าไวแรงเร็วนะครับครบเครื่องมากนะครับปืนนี้นะครับอันนี้จะเข้าขั้น meta ค่อนข้างเก่งแล้วนะเกานี่ก็โอเคครับแบบว่า เก่งเลยนะครับแล้วก็แรงด้วยคือลั่นไวนะครับแล้วก็เป็นปืนที่สมดุลเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ของ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วกันแต่เก่งกว่า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ทุกด้านแน่นอนเล่นแล้วรับรองไม่ผิดหวังนะครับต่อมา Type สิบเก้าก็ Type สิบเก้าเนี่ย damage อาจจะกลางๆนะเม็ดละสามสิบแต่ว่าไวเสถียรเร็วคล่องตัวแล้วปืนที่สำคัญปืนแม่งโคตรนิ่งนิ่งที่สุดในเกมแล้วสำหรับปืน เอ อาร์ นะครับต่อมาก็เป็น meta อันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ บี พี ห้าสิบ นะครับ ก็เราบอกแล้วว่า พี พี ห้าสิบ มันสุดทุกอย่างแล้วนะครับ damage ที่แรงลั่นที่ไวดูดิ เอ อาร์ แม่งลั่น เก้าสิบห้า มันมีสักกี่กระบอกวะในโลกนะครับ แล้วก็แม่นยำหกสิบนี่สูงมากนะอันนี้คือเพิ่มมานิดเดียวนะครับแม่นยำหกสิบนี่สูงมากคล่องตัวแปดสิบนี่ถือว่าไม่ได้จี๊ดอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าทำได้ดีมากแล้วนะครับแต่ว่ามันจี๊ดเอาเล่นจริงๆมันซูมไวมากครบเครื่องทุกอย่างนะครับและยิงก็โอเคนะครับควบคุมก็ดีดีมากๆนะครับเดืออะไรวะนะควบคุมดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นปืน meta อันดับหนึ่งเนาะไม่ต้องพูดเยอะนะครับประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับสำหรับเอ่อ เอส เอ็ม จี นะครับ เอส เอ็ม จี เนี่ยผมจะไปไวๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเนาะมันก็ปืนเรามันก็ เอส เอ็ม จี เนี่ยจะเด่นในเรื่องของระยะใกล้นะครับการประชิดตัวแล้วก็การลูดการจบศัตรูที่ไวเนาะ ก็จะแนะนำแบบว่าไม่ต้องคิดมากแล้วกันเพราะว่า เอ อาร์ ที่ผมต้องแนะนำหลายๆปืนหน่อยเพราะว่ามันเป็นปืนที่ อยู่กึ่งกลางระหว่าง แอล เอ็ม จี กับ เอส เอ็ม จี นะครับมันอาจจะต้องพูดมากหน่อยนะให้มันเข้าใจมันเป็นปืนสายที่เรียกว่าสายที่ครบเครื่องสุดแล้วนะครับไม่เด่นด้านใดด้านหนึ่งกลางๆแต่ได้ทุกสไตล์นะครับ มาเริ่มที่ เอส เอ็ม จี ก่อนนะ เอส เอ็ม จี ที่ยังเล่นได้อยู่ พี ดับเบิลยู ห้าเจ็ด ครับดีมากผมเล่นยิงในแรงก็สบายมันๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น คิว คิว ไนน์ ก็ดีครับเพิ่งมีคลิปที่เล่นไปในคลิปที่มันผ่านมานะครับลองไปดูกันได้นะครับดูของแต่งได้นะครับ เนาะเป็นปืนที่ดีนะครับเป็นปืนที่เสถียรอยู่มานานแล้วนะครับแล้วก็ เล่นได้แบบว่าชิวๆสบายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากก็กด คิว คิว ไนน์ ก็ได้นะครับต่อมาก็เป็นถ้าจะเป็น เอส เอ็ม จี อันดับหนึ่งแล้วนะผมให้เลยนะ เพราะว่าถ้าคุมแรงดีดอยู่ โกงมากครับแต่ถ้าคุมไม่อยู่ผมมองว่าปืนอื่นน่าสนใจกว่านะครับแค่นี้แหละนะครับเป็น เอส เอ็ม จี อันดับหนึ่งนะครับรู้ๆกันนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับไป ต่อนะครับ พี พี หนึ่งเก้า Bizon ครับล่าสุดเพิ่ง buff มาด้วยนะครับไม่ใช่ล่าสุดหรอก patch ล่าสุดที่มีการปรับเกี่ยวกับปืนเขาเนี่ย buff มาด้วยเก่งด้วยดีขึ้นเยอะนะครับก็คือเพิ่มแรงปะทะกระสุนเอยยิงแล้วมันรู้สึกแน่นๆยิงแล้วฝั่งตรงข้ามรู้สึกตายไวขึ้นนะครับ แล้วผมมองว่าเป็น เอส เอ็ม จี ที่เล่นง่ายสุดแล้วก็ดูดีที่สุดแล้วนะครับในบรรดา เอส เอ็ม จี เนาะ damage แรงอัตราการลั่นกระสุนโอเคหกสิบห้านี่ถือว่า ช้านะสำหรับ เอส เอ็ม จี แต่ว่าผมมองว่าก็ยังไวกว่า เอ อาร์ โดยเฉลี่ยอยู่ดีนะครับเนาะ แม่นยำหกสิบคล่องตัวร้อยบวกเนี่ยถือว่าคล่องตัวจี๊ดมากระยะห้าสิบห้าถือว่าดีมากนะครับใน เอส เอ็ม จี ที่แบบว่า อันเนี้ยปืนเนี้ยพอค่อนข้างไปไปทาง เอ อาร์ ส่วนใหญ่นะแต่เอาเล่นจริงๆมันก็ยัง เอส เอ็ม จี อยู่นะครับควบคุมหกสิบนี่นิ่งมากๆนะครับแล้วก็ข้อดีเลยคือ ไม่จำเป็นต้องมี skin มันก็เก่งนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับสำหรับ ไบสันนะครับ ซี บี อาร์ โฟร์ ก็เล่นได้ครับอารมณ์เหมือน ไบสันนะครับแต่ผมค่อนข้างเชียร์ไบสันตรงที่ว่ามันเล่นง่ายนะครับแต่ว่าปืนนี้ก็ยังดีนะ แต่ผมมองว่าหลังจากที่ meta ใหม่มันเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เฟนเนกมันยังไม่โดนแบบเอาลงจากบัลลังก์สักทีผมมองว่าก็ยังยากอยู่นะครับ ที่ ซี บี อาร์ โฟร์ จะขึ้นมาเนาะแล้วก็ Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ ครับขวัญใจมหาชนเลยนะครับ skin นี้เนี่ย ไม่ใช่ skin ดิ ปืนนี้นะครับเรียกได้ว่าเล่นได้สบายๆทุกเพศทุกวัยนะครับเรียกได้ว่าเป็นปืนที่สมดุลอยู่แล้วแต่จะเป็น พี พี สิบเก้า Bizon ในเวอร์ชั่นที่ยิงง่ายตายไวจี๊ดมากๆนะครับจะเป็น เอ่อจี๊ดด้วยจบศัตรูไวคล่องตัวสูงด้วยนะอันนี้จะเป็นแบบว่าดีกว่าเอ่อพวกเอ่อพวกที่เราพูดเมื่อกี้ครับพวก ซี บี อาร์ โฟร์ จะเป็น ซี บี อาร์ โฟร์ เวอร์ชันอัปเกรดแล้วกันนะครับจะดีกว่านะครับถ้าพูดตรงๆเข้าใจง่ายเนาะ ปืนนี้ก็เล่นง่ายครับไม่จำเป็นต้องมี skin ก็เล่นได้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับปืนก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเข้าตาผมเท่าไหร่แล้วก็มี ซี เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ย ซี เอ็กซ์ ไนน์ อะไรวะ ซี เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ ซี เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยเป็นปืนที่ดีครับแรงครบเครื่องนะครับแต่ว่าของแต่งมันค่อนข้างจะจำเจนะครับไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่แต่ว่ามันแต่งง่ายนะครับของแต่งมันข้อดีจะเยอะกว่าข้อเสียนะครับก็อาจจะบิ้วได้อิสระกว่าถ้าใครอยากหาปืนที่ดีเก่งนะครับแต่งง่ายแต่งสบายไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านการแต่งปืนอะไรมากมายก็เล่นได้แต่งได้ก็ ซี เอ็กซ์ ไนน์ เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วสายต่อมาผมก็จะแนะนำเป็น แอล เอ็ม จี นะครับถ้าหลักๆที่แนะนำก็จะเป็นสายสุดท้ายแล้วนะครับส่วน sniper กับ shotgun เนี่ยจะไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่แต่จะบอกว่าปืนอะไรที่เขาเล่นกันบ่อยๆนะครับ ปืน แอล เอ็ม จี ที่มีคนเล่นบ่อยๆเลยนะถ้าที่ผมเจอบ่อยที่สุดนะครับก็คือ เอ็ม จี สี่สิบสอง ครับจะเป็น แอล เอ็ม จี อันดับหนึ่งของเกมณตอนนี้แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ meta เก่งที่สุดเจ๋งที่สุด นะครับแต่ว่ามันเป็น แอล เอ็ม จี อันดับหนึ่งนะครับมันก็ต้องติด meta อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ top tier เมื่อเทียบกับสายอื่นๆเช่น บี พี ห้าสิบ นะครับอันนั้นอย่าไปเทียบกับมันเลยไม่มีใครเทียบมันได้นะครับ ปืนนี้นะครับอัตราการลั่นเนี่ยโดดเด่นเลยคือไวมากนะครับลั่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วก็ damage เนี่ยอาจจะดูเบาไปนิดนึงเวลายิงไกลๆอาจจะดูสี่นัดห้านัดตายนะครับหรืออาจจะหกนัดตายด้วยถ้าไกลจริงๆนะ แต่ด้วยความที่มันลั่นไวครับแล้วเวลายิงตัวมันกระตุกมากอันนี้โดน nerf ไปแล้วนะโดน nerf ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแม่นยำแค่สามสิบอ่ะซึ่งแม่งน้อยกว่า เอส เอ็ม จี อีกเว้ยนะผมพูดตรงๆนะครับ แอล เอ็ม จี ควรจะแม่นยำมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้มันแม่นยำน้อยมากนะครับแต่เอาจริงยิงมันยังกระสุนตรงเดะอยู่เลยนะครับก็ถึงบอกครับมันเป็น แอล เอ็ม จี อันดับหนึ่งนะครับค่าพลังมันตัดสินมันไม่ได้นะครับค่าพลัง stat ทางด้านขวามันตัดสินมันไม่ได้จริงๆนะครับ ควบคุมก็อาจจะดูน้อยนะแต่เล่นจริงๆนิ่งมากนะครับเหมือนอารมณ์เหมือน Bizon เลยนะครับแต่จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่โคตรจะอัปเกรดนะครับเนาะ ผมก็เทียบผิดสายไปหน่อยนะครับแต่ก็ถ้าเทียบให้เห็นภาพก็ประมาณนั้นแหละนะครับระยะยิงอาจจะน้อยนะครับเพราะว่า พื้นฐาน แอล เอ็ม จี มันยิงได้ไกลอยู่แล้วนะครับแต่พอตัวนี้มันโดน nerf damage ด้วยโดน nerf ความแม่นยำด้วยแล้วก็ อะไรต่างๆนานานะครับเพิ่มข้อเสียไปด้วยในของแต่งที่มันจำเป็นต้องใช้เนี่ยอาจจะดู drop ลงไปบ้างนะครับอาจจะคนเล่นน้อยลงแต่ว่า มันก็จะมีคนเล่นอยู่นะครับสำหรับใครที่ถนัดมือมันก็จะเป็นปืนไต่ rank สบายๆแล้วยิงแม่งยิงกระจายยิงแบบหัวตาแหกครับยิงแบบเวอร์จริงนะครับสำหรับ เอ็ม จี สี่สิบสอง เนาะ ลองลงมาผมให้เป็น Chopper ครับทำไมถึงให้ Chopper Chopper เป็นปืนที่ daily use ครับคุณไม่รู้จะจับอะไรมันเล่นได้หมดนะครับมันไม่จำเป็นต้องซูมนะครับเดินเดินเดินยิงยิงไปก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องซูมก็ได้แล้วก็เป็นปืนที่ คนชอบเล่นกันเพราะว่ากระสุนเยอะนะครับแม่นยำสูงเล่นง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องซีเรียสว่าต้องซูมแล้วถึงแม่นนะครับมันเป็นแบบว่ากึ่งกึ่งซูมกึ่งกึ่งไม่ซูมนะครับเป็นแบบยิงแบบไม่เล็งนะครับของแต่งก็ค่อนข้างเฉพาะนิดนึงผมก็ให้ไปหน่อยแล้วกันจะใช้ประมาณนี้นะครับ Chopper ก็เป็นปืนที่เล่นได้ง่ายเล่นสบายครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมคนชอบเล่นกันแต่ว่า ถ้าเอาจริงๆอ่ะมันเป็นปืนที่ daily use อ่ะถ้าอยากจะเล่น แอล เอ็ม จี สักกระบอกหนึ่งแต่ไม่อยากเล่น เอ็ม จี สี่สอง นะครับก็ Chopper ก็เป็นปืนที่ดีอยู่นะครับ ต่อมา Hogger สองหกครับ Hogger สองหกเนี่ยผมให้เป็นตอนแรกมันเป็น แอล เอ็ม จี อันดับหนึ่งนะตอนที่ เจ้าตัว เอ็ม จี สี่สอง ยังไม่เข้าแต่พอ เอ็ม จี สี่สอง เข้าเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมน้อยลงไปมากๆครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันยังเป็นปืนโกงอยู่ ถ้าไม่เจอหรือไม่นับ เอ็ม จี สี่สอง ปืนนี้มันก็ยังเป็น แอล เอ็ม จี อันดับสองนะครับที่เก่งมากๆนะครับแต่ข้อเสียก็อืดโคตรอืดเลยนะครับไปเล่น Chopper น่าจะดูสบายสะดวกสบายกว่าด้วยซ้ำนะครับผมก็เลยค่อนข้างเชียร์ Chopper ในการใช้งานที่ง่ายกว่าแต่ว่า Hogger เนี่ย ถ้าพูดความจริงมันก็ไม่ได้แย่นะครับลั่นเจ็ดสิบเออระยะยิงหกสิบควบคุมก็ดีนิ่งก็นิ่งนะครับแม่นยำก็เยอะ damage ก็แรงนะครับแต่เสียอย่างเดียวเลยแม่งโคตรอืดนะครับอืดจริงๆนะครับอืดมากนะครับแต่เมื่อเทียบกับ ความข้อดีของเขาแล้วเนี่ยมันก็พอให้อภัยได้นะครับประมาณนี้เนาะ แอล เอ็ม จี เล่นอยู่แค่นี้ครับนะเท่าที่ผมดูนะครับ เอ อาร์ เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี ผมให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Sniper Shotgun เนี่ยผมจะไม่พูดเยอะนะครับผมจะบอกแค่ว่า ปืนไหนมันโอเคนะครับโอเคก็จะหลักๆที่เห็นกันใน rank บ่อยๆก็ ดี แอล คิว สามสิบสาม Locus นะครับแล้วก็ เจ้าตัวปืน แอล ดับเบิลยู สาม Tundra เนี่ยในแข่งใช้บ่อยนะครับเป็นปืนที่ซูมไวสุดในบรรดา snipe แล้วนะครับเนาะแล้วก็ damage ดีสุดแล้วก็เรียกได้ว่า skin Legend กับ skin เดิมไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับส่วน shotgun เนี่ยเล่นง่ายๆเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ เจ เค สิบสอง ที่ผมแนะนำไปต้นคลิปเนาะตอนแนะนำ skin มันด้วยนะครับผมก็ลงคลิปไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับไปหาดูกันได้นะครับอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเริ่มเล่นลูกซองเป็นปืนที่เปิดเส้นทางสู่การเป็นคนเล่นลูกซองนั่นเองนะเป็นปืนเขาเรียกว่าเล่นแล้วเข้าวงการลูกซองอ่ะเออเล่นปืนนี้ได้นะครับแต่ถ้าคุณอยากเก่งอยากเกรียนแล้วมันโกงจริงเนี่ย เค เอ็ม สองหกสอง ครับปืนนี้มันสุดจัดแหละ ยิงก็ตายง่ายแรงมากๆนะครับแล้วถ้าใครแบบกะจังหวะดีๆหรือเข้ามือแล้วเนี่ยยิงสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรแล้วแบบ quick zoom เนี่ยปุ้งตายเลยนะครับถ้าเลือดไม่เต็มโดนระยะนั้นก็คือตายอย่างเดียวนะครับ แต่ปืนมันแอบเล่นยากตรงที่ว่าถ้าเรายิงพลาดเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ชักแม็กครับชึกๆอย่างเงี้ย จังหวะนั้นเราอาจจะต้องสไลด์หรือว่าจุกนะครับแต่ถ้าใครจุกไม่เป็นค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับแต่ถ้าใครที่เป็น main ลูกซองอยู่แล้วก็แนะนำนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ว่าเออจะหัดยังไงเล่นยังไงแล้วก็จะจุกจะใช้ movement จะเล่นยังไงให้พิวก็ Comment พูดคุยกันได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับปืนที่ผมแนะนำนะก็ อาจจะพูดถึงสไตล์ว่าปืนเนี้ยพื้นฐานมันเป็นยังไงนะครับสายนี้เป็นยังไงสายนี้เด่นอะไรสายนี้ด้อยอะไรอาจจะพูดก่อนเรียบเรียงก่อนแล้วผมก็แนะนำอาจจะเป็นแนวคลิปคล้ายๆปืน meta ครับแต่ผมแนะนำนอก meta ด้วยอะไรด้วยแล้วก็อันนี้มันรู้สึกว่าผมมองว่าเหมาะกับมือใหม่ด้วยแล้วก็มือเก่าเล่นได้ นะครับแล้วก็มีปืนโกงให้เห็นนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีลาไปก่อนนะครับใครร้านเติมเกมแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ